ทุกอย่างเริ่มต้นจากพื้นฐานได้เสมอครับ หากมีคนหนึ่งทำสำเร็จ อีกคนหนึ่งก็สามารถทำสำเร็จได้ ดังที่พระพุทธเจ้าได้ปฏิบัติจนสำเร็จครับ และนักวิทยาศาสตร์ก็ให้พระพุทธเจ้านะครับเป็นนักวิทยาศาสตร์คนแรกของโลกกับพระพุทธเจ้าได้ค้นพบกฎของโลกใบนี้ครับหรือว่าระเบียบของโลกใบนี้ว่าใช้ชีวิตยังไงให้อยู่เหนือความทุกข์ความทุกข์ครับ ให้อยู่เหนือทุกอย่างได้โดยที่มีพร้อมทุกอย่างโดยการวางทุกอย่าง เมื่อวางทุกอย่างทุกอย่างจะปรากฏครับ นี่คือคำสอนของพระพุทธเจ้าหรือว่ากฎของโลกนี้ที่พระพุทธเจ้าค้นพบมาพันปีแล้วครับ จนเผยแพร่เป็นศาสนาที่อยากให้ทุกคนบนโลกนี้ครับกว่าแปดพันล้านคนนี้ปฏิบัติให้ถูกต้องครับ เพื่อชีวิตที่ว่าเพื่อชีวิตที่มีความทุกข์ครับและก็เพียบพร้อมไปในทุกอย่างทางโลกายภาพพูดง่ายว่าชีวิตที่เราพอใจครับ นั่นคือวิธีปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าค้นพบและก็อยากให้ปฏิบัติครับเพื่อสิ่งสิ่งนี้ครับ เพื่อทุกอย่างที่มนุษย์ทุกคนบนโลกนี้คู่ควรครับ ก็คือกฎที่มนุษย์กว่าแปดพันล้านคนนี้ใช้อยู่ทุกวันนะครับ จงจำไว้ครับว่ากฎนี้ครับมนุษย์กว่าแปดพันล้านคนใช้อยู่ทุกวันครับกฎที่พระพุทธเจ้าค้นพบก็คือคำสอนของพระพุทธเจ้าครับ คนหนึ่งที่ทำได้เลยคือพระพุทธเจ้าเลยครับที่ผมรู้ตอนนี้คือผมคนที่สองครับที่ผมทำได้ และผมเชื่อว่าทุกอย่างครับเริ่มต้นจากขั้นพื้นฐานได้เสมอครับเมื่อมีคนหนึ่งทำสำเร็จ อีกคนหนึ่งก็สามารถทำสำเร็จได้ครับ พระพุทธเจ้าเลยเดินทางเผยแผ่กับสิ่งสิ่งนี้ให้คนทั่วโลกได้ปฏิบัติ เพื่อเข้าใจถึงกฎของโลกนี้ครับ ที่อยู่บนโลกนี้โดยการอยู่เหนือทุกอย่างได้ครับ ผมได้ค้นพบเหมือนที่พระพุทธเจ้าค้นพบครับ ปฏิบัติครับไม่ปฏิบัติชีวิตไม่มีทางสำเร็จที่จะยิ่งใหญ่ว่าสำเร็จตามที่ใจหวังได้ครับ วิธีทำให้ตัวเองได้ความควันที่ว่าควันมาหรือว่าควันลมๆแรงๆเนี่ยครับให้ได้มานี่ทำหรือก็คือปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้าครับผมปฏิบัติมาปีเลือครับ ผมไม่รู้นะว่าเคยทำสำเร็จแล้วมั่งกับบนโลกใบนี้เหมือนคำสอนของพระพุทธเจ้าแต่ผมคนหนึ่งที่ผมทำสำเร็จแล้วครับ แล้วทุกอย่างกับ <laughs> เงินทองความรักความสุขกับสุขภาพครับ ทุกอย่างจะ เข้ามาให้เราโดยที่ว่า โดยธรรมชาติครับโดยออโต้ไพลอตครับ เวลาไม่ได้มีอยู่จริงครับเพราะฉะนั้นทำปัจจุบันให้ดีที่สุดขอบคุณครับ